อย่างแรกนะคะควรดูจากแหล่งที่มา นมผึ้งที่ดีควรเป็นนมผึ้งออร์แกนิก ที่เติบโตตามธรรมชาติ ปราศจากมลภาวะและสารเคมี และควรที่จะมีความหลากหลายของพันธุ์ดอกไม้ ซึ่งเป็นแหล่งของน้ำหวาน เพื่อให้สารอาหารที่มีความหลากหลายเช่นกันค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือปริมาณของ เท็น เอช ดี เอ เท็น เอช ดี เอ เป็นสารสำคัญที่พบได้เฉพาะในนมผึ้ง มีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยต้านการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อโรคต่างๆ ค่ะ รวมถึงการต้านเซลล์มะเร็ง ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ได้ถึงระดับของ ดี เอ็น เอ ปรับการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง นมผึ้งที่ดีควรมีปริมาณของ เท็น เอช ดี เอ อย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์นมผึ้งจะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบสดแล้วก็แบบแห้งที่บรรจุในแคปซูลหรือว่าในเม็ดค่ะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือแบบสด นมผึ้งสดมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ดังนั้นหากจะต้องรับประทานให้เพียงพอต่อความต้องการในหนึ่งวัน จึงจำเป็นที่จะต้องใช้นมผึ้งสดในปริมาณที่มาก ซึ่งจะมีขนาดเม็ดที่ใหญ่มากตามไปด้วย ทำให้รับประทานยากค่ะ และเพื่อให้คงคุณค่าของสารอาหารไว้ จึงจำเป็นที่จะต้องแช่อยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะพกพาออกไปไหนได้สะดวกค่ะ ต่อมานะคะก็คือแบบแห้ง นมผึ้งนะคะมีความชื้นสูง ดังนั้นจึงเกิดโอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อนได้ง่าย กระบวนการทำนมผึ้งแบบแห้งนะคะมีหลายวิธี แต่ที่เป็นที่นิยมและก็ยอมรับมากก็คือวิธีการทำนมผึ้งไลโอฟิไลซ์ที่ยังทำให้คงคุณค่าทางสารอาหารได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ